ครับ วันนี้ลุงตีพามาดูนะครับว่า ใส่กล่องคันเร่งไฟฟ้า อย่างเดียว กับกล่องคันเร่งไฟฟ้าแบบมีด้านล่างขึ้นไดโน่แล้วเป็นยังไงนะครับตอนนี้เราผ่านรันแรกกันมาแล้วนะครับ เรามาดูกันก่อนนั้นคันนี้เป็นมิตซูบิชิปาเจโร่นะครับ
นี้นะครับเดี๋ยวเราจะ
ขับ 4
พักเซ็นเซอร์ไร้รางนะครับ
ตอนนี้
ก็คือจะให้ดันราง
นะครับเราได้อยู่ที่ 153ม้านะครับ torque 443
คันเร่งไฟฟ้าแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
408อ๋อโอเคตัวล่าง
มันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ ระหว่าง torque กับม้า
เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ ด้านล่างกันดูโอเค
โอเค เดี๋ยวเราจะมาปรับกันนะครับ
อันนี้เป็น 2 in 1 อยู่นะ
ครับ เราจะไปปรับดันรางก่อนเลย เอาสัก เบอร์9นะครับ
กำลังดีรถเดิมๆนะครับ
แล้วก็เอาเป็นโหมดสปอร์ตเบอร์3แล้วกัน นะครับ ไฟ2ดวงติดนะครับ ก็คือตอนนี้โหมดดันรางนะครับ เปิดอยู่ที่เบอร์9นะครับ โหมดสปอร์ตเบอร์3เดี๋ยวเราไปดูนะครับ
เอา
ว่าแรงม้าจะขึ้นกี่ตัว
สปอร์ตแค่3พอก่อนนะ
โอเค
โอเครู้เรื่อง
ให้คุณน็อตจัดการนะครับดันเลย นี่นะครับ run ที่3นะครับ เราเปิดโหมดดันรางโหมด9นะครับ แล้วก็คันเร่งไฟฟ้านะครับ เปิดอยู่ที่เบอร์3เท่านั้นเอง แรงม้านะครับ ชัดเจนนะครับ178ก็คือเพิ่มขึ้นมานะครับ23ตัวนะครับ นะครับชัดๆนะครับ แล้วก็ torque นะครับ เพิ่มขึ้นมา50กว่านะครับ นะครับ
56หน่วย
ใช่ครับชัดเจนครับนะครับกล่อง 2 in 1 นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถเพิ่มแรงม้าได้จริงนะครับ
Run.